สวัสดีครับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็มาบ้านตาดวงอีกแล้วครับตาดวงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ตาดวงวันนี้แกเก็บหอยเชอรี่นะครับไข่หอยเนาะตาเนาะ ใช่ไหมครับอันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่นะครับนี่ครับ เป็นหอยเชอรี่ที่ตรงนี้ตาปล่อยไว้ใช่ไหมครับ
ปล่อยเลี้ยงไว้
แกปล่อยไว้ในคลองนี่ครับเป็นสระหลังบ้านแกนะครับเนี่ยครับวันนี้แกมาเก็บไข่โอ้ได้เยอะเลยนะนี่เนาะ นี่เป็นหมื่นเลยเนาะ มันจะหมื่นหรือแสนนี่นับไม่ถ้วนเลยเนาะ
มันจะแสนไว้
ไม่รู้ว่านี่เลยโอ้แกเก็บมาสดๆเลยครับแกจะไปเพาะนะครับ ไปเพาะเลี้ยงใส่ในบ่อใช่ไหมตา
บ่อปูน
ถ้ามันอยู่ถ้าอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นไรไหมครับนี่
มันก็ไม่แค่แต่ว่ามันเราอยากแยกไปเลี้ยงอะไร
อ๋อแกอยากจะแยกไปเลี้ยงให้มัน
เยอะๆขึ้น
เยอะๆเป็นแบบหอยเชอรี่น้ำใสเนาะ
มันจะ
มันจะได้ไม่มีกลิ่นโคลนกลิ่นอะไรใช่ไหม
หายใจได้ อันนี้มันตัวขี้ไฟเพราะเราถ่ายน้ำไม่ได้
อ๋อครับนี่ครับ
เราถ่ายได้ น้ำมันสะอาด
นี่ก็ ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ลุงดวงตาดวงนะเนาะ แกจะ เลี้ยงหอยเชอรี่ได้ข่าวว่าราคากำลังดีเลยใช่ไหมครับ
ที่เขาขายกัน70 บาท
ตอนนี้อยู่ราคาที่70 บาทโอ้โห แพงกว่าไก่อีกนะครับตอนนี้
โอเค
ราคาไก่บ้านยังไม่ถึง70 บาทนะครับอัปเดตปัจจุบันก็60 บาท ตอนนี้หอยเชอรี่70 บาทแกะเปลือกแล้วใช่ไหมตา
เขาขายแต่เราก็ไม่ได้ขายเลย คนอื่นเขาขายกัน
อ๋อเขาขายกันที่70 บาทนะครับตลาดโอ้หนูแม่พันธุ์ตัวใหญ่เลยครับไหนตามมาใกล้ๆดิ
ตัว
นะนี่ครับแกปล่อยไว้ธรรมชาตินะครับเป็นคลองครับอ๋อโอเคครับตา นี่ครับเป็นคลองเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เป็นคลองเนาะคลองที่แก ขุดไว้ข้างบ้านเนี่ยครับ นี่ครับ ลึกไหมตาขุดเองใช่ไหมเอาจอบขุดเองเลย
เอง เอง
ลึกๆประมาณกี่เมตร
ประมาณนี้ประมาณเมตรกว่า
เอาประมาณเมตรหน่อยๆยาวประมาณสัก10 เมตรได้เนาะ
เดี๋ยวจะเอานั้นมาให้ดูให้ปลาสวายกินเดี๋ยวเรื่อง
โอ้ครับแกบอกแกปล่อยปลาสวายไว้ตรงนี้ไอท่อซีเมนต์นี่ไอ ท่อ PVC นี่คืออะไรฮะเอาไว้ปล่อยอาหารใช่ไหมฮะ
มันก็จะออกมาหรอก
นี่ครับ ตาดวงแกเป็นนายช่างนะครับนายช่างรับเหมานะครับ นี่ก็เป็นบ้านแกเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้แกบอกแกจะเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับผมก็เลยมาทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ว่าจะเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับนี่ครับ ดูครับไข่สวยๆเลยนะครับ ในตาอนุบาลไว้ตรงนู้นใช่ไหม ครับครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่อนุบาลแกแต่ว่าวันนี้แกบอกเดี๋ยวจะโชว์ปลาสวายนะครับปลาสวายที่แกปล่อยไว้นะครับ นี่ครับแต่ก่อนมันเป็นที่ก็ไม่รกเท่าไหร่นะครับป่าไผ่ ก็เริ่มขึ้นแล้วฮะ ทีนี้เริ่มรกแล้วก็มีงูเข้ามานะครับแกก็บอกไม่กล้าเข้าไปทำทางฝั่งนู้นเยอะนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นจะมีสระอีกหนึ่งสระเท่ากันกับตรงนี้แหละครับ เท่ากันกับตรงนี้เลยนี่ครับ ก็ เป็นคลิปแบบบ้านๆนะครับสไตล์ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ นี่ครับแกก็ปลูกไผ่ปลูกกล้วยอะไรนะครับ ไหนตาเอาอะไรมาให้กินนะ
แหนให้กินให้ปลาขึ้นมาดู
แหน
ลูกหอยโข่งมาได้
โอ้แกไปเอาแหน
ลูกหอยโข่ง
ไม่ใช่แหนแดงเนาะเป็นแหนทั่วไปเนาะ
ให้หน่อยไป
แหนทั่วไปนี่ครับอาหารแกไม่ต้องลงทุนนะครับป้าบไปแล้วครับ
มันขึ้นนะปลาสวาย
ไหน
เดี๋ยวก็ดึงขึ้นกิน
วันนี้ให้สักทียังนี่ครับนี่
ไม่ให้เลยเพราะว่า ไปให้วัคซีนมา
อ๋อแกไปฉีดวัคซีนมา
ตัวยกของหนักไม่ได้
เข็มสองแล้วเข็มสองแล้ว นะครับก็ช่วงนี้ก็ไปฉีดวัคซีนกันนะครับคนละเข็มสองเข็มก็ให้ได้ฉีดไว้ก่อนนะครับ
สองเข็มแล้ว
ฉีดวัคซีนเพื่อชาติเนาะตาเนาะ เพื่อโควิดจะดีขึ้นเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นตามกันไปหมดนะครับถ้าไม่มีโควิดมันก็จะดีทุกอย่างมันก็จะดีนะครับ นี่ครับปลาสวายแกนะครับปล่อยแบบธรรมชาติใช่ไหมตา
ใช่
ตาซื้อมากี่ตัวนี่
1,000 ตัวตัว 2 บาท
โอ้พันตัวพันตัวนี่ครับปล่อยไว้ข้างบ้านนะครับมันก็
แต่งูเหลือมมันกินบ่อลูกเกือบหมดแล้วมันแล้ว
ฮะมีงูเหลือมมากินเอ้า ถ้าก็เลี้ยงปลาให้งูเหลือมกินแล้วครับตอนนี้เนี่ยครับปลามันรกเนาะตาเนาะ แต่เปิดออกสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะดีเนาะจะได้สระฝั่งนู้นน่าจะนู่นน่ะสระฝั่งนู้น
ยังไม่ได้ทำไม่มีเวลาทำ
นะครับ นี่ครับแกก็ยังไม่มีเวลาทำ นี่ครับปลาสวายก็ขึ้นพุดพุดโผล่ เหมือนมันตื่นผมหรือเปล่าตา
มันคงจะตื่นแหละมัน
ตื่นนะเนาะ อ่ะมาในหอยเชอรี่ตานี่ครับเก็บใส่ขันไปแล้วแล้วตาจะเป็นยังไง
เอามาเพาะต่อ
เดี๋ยวแกไปจะเพาะต่อนะครับไป นะครับนี่ก็เป็น
มันเกาะขวดไม่เป็นเลยลูกมัน
ที่เพาะหอยเชอรี่ของแกนะครับก็ ยังไงดีฮะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
แล้วก็อีกนะ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ใส่วันนั้นที่มาเห็นนะมันร่วงแล้วมันติดเกาะเต็มเลย
โอ้นี่ครับนี่ก็เป็นอ่างผสมปูนนะครับอ่างผสมปูนแล้วก็เอาหอยเชอรี่ใส่ไปเลยใช่ไหมตา
ใส่เลย
เอาใส่ไปเลย
มันก็ทำให้มัน
นี่ครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เขาทำกันทั่วไปเลยเนาะก็อนุบาลในตะกร้าเขาเพราะว่าเขาจะร่วงลงเองใช่ไหมตาต้อ
ก็ มันร่วงลงใช่ไหม
งเกลี่ยไหมตาต้องเกลี่ย
ไม่ต้อง
อ๋อวางเทือนๆอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับสตู
ง่ายๆเดี๋ยวมันร่วงลงมันก็เป็นผงเองมันแล้วก็
อ๋อ
เรื่อยไป
มันแตกของมันเองนะครับ
มัน
ไหนๆมันมีเล็กๆไหม
เห็นไหมที่เกาะเนี่ยเกาะอยู่เต็มตัวเล็กแม่นทั้งนั้นเลย
ไหน
นี่ไงตัวน้อยๆไงเห็นไหมนี่
โอ้มันเล็กมากเลยนะครับแต่ตาลองยกใหม่ดิตา
เพิ่งออก
ไหน
มันเพิ่งออกไง
มันเล็กจนแบบมองเห็นเป็นตัวใสๆเนี่ยครับดูตรงนิ้วตานะครับเนี่ยครับเป็นจุดๆดำๆนะครับนิดเดียวเองครับเนี่ย
เพิ่งจะออกได้เพิ่งจะออกได้
เนาะ จุดๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับมัน
เนี่ยจุดๆตรงนี้ครับนิดเดียวเองนะครับ
เพิ่งร่วงเพิ่งร่วง
นี่ครับ นิดเดียวครับล่วงมาก่อนแล้วโอ้แสดงว่า เพาะง่ายนี่เดี๋ยวผมไปเก็บตรงฝั่งคลองบ้าง <laughs> ผมไปดูมาแล้วมีเยอะมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่
หลุดมาเลย
เนี่ยครับมัน
ถ้ามันแดงๆมันใหม่ถ้ามันที่ออกขาวๆมันจะเป็นตัวนะขาว
อ๋อถ้าแดงๆแสดงว่าเพิ่งออกมา
ๆแต่ขาว
แต่ถ้าเป็นขาวๆนี่แสดงว่ามันแก่แล้ว
ๆแกมันจะร่วงเป็น
แก่พร้อมที่จะเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับใสๆนี่ครับ มันเล็กมากยันกล้องแทบจะ
เนี่ยมัน
ส่องไม่เจอเลยนะครับ
เกาะเต็มเนี่ยเล็กๆ
โอ้นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเล็กๆเล็กๆเป็นฝอยๆนะครับ
เต็ม
มันมองยากมากเลยเนาะตาเนาะ
เต็มน้ำเลยแหละ เต็มเลย
แล้วมันกินอะไรตา
มันยังไม่กินหรอกมันกินเปลือกไข่มันแหละตอนนี้
อ๋อตอนนี้เขากินเปลือกไข่แสดงว่าเนี่ยครับก็ มันเป็นวิธีแบบง่ายมากเลยนะครับเราเอามาอนุบาลตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้โดนไอ้พวกปลาพวกอะไรกินด้วยเนาะ
ถ้าว่ามันอยู่กับแม่มันแม่มันกิน
ทีเนี้ย อ๋อแม่มันกินด้วยทีเนี้ย
พวกนี้แม่มันกิน
ตาแกเลยใช้วิธีการเอามาอนุบาลตรงนี้ก่อนเนาะ
พอมันออกเสร็จเอาไปปล่อยให้มันเป็นรุ่นเดียวกันมันจะไม่นี่
แล้วตาเอาไปปล่อยไหนต่อทีนี้
จะ บ่อปูนี่แหละ
อ๋อบ่อปูนบ่อปูนตรงนี้นะครับนี่ครับ
แล้วก็มีด่างเขียวอยู่ยึดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ทำด่างเขียว
ทำเป็นกระชังใช่ไหม
มีกระชังสองกระชังเขียวเขียว
อ๋อทำ อ๋อนู่นนะครับกระชังแกจะทำกระชังเย็บเป็น
มีกระชังสองกระชัง
กระชังนะครับนี่ครับ
แต่ยังไม่ได้รอมันสักขนาด เอาเท่านี้ก่อนคือมันกินอาหารเก่งอ่ะ
โอ้ครับ
มันจะเป็นลม
นี่ครับ ก็เอามาปล่อยเลยโอ้มันเยอะมากเลยนะครับนี่ตา
เดี๋ยวคงจะเป็นล้านเป็นแสน
โอ้นี่ครับ เดี๋ยวถ้ามันเป็นตัวใหญ่มันพอย้ายได้ตาก็ย้ายไปใช่ไหมฮะ
ย้ายขนาดพอเถอะ
โอ้นี่ครับสักนิดนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยครับ
เอาไปขุนเรียก เอาไปขุนเพื่อคือนับตัวได้นะ
แล้วให้มันกินอะไรทีนี้
กินก็กินเนี่ยไปหาแหนมากินเนี่ย
อ๋อไปหาแหนแหนกินแหนนะครับง่ายๆเลยนะครับ หอยเชอรี่นะครับตอนนี้เป็น
มัน
แต่ก่อนเป็นหอยประเภทที่ว่า ต้องทำลายนะครับ
กินข้าว
แต่ตอนนี้มันมีค่าขึ้นมาแล้วนะครับอย่ามองข้ามนะครับของอย่างนี้ครับ
มันแพงกว่าข้าวอีก
ตอนนี้มันโลละ70แล้วนะครับ
แพงกว่าข้าวเปลือกอีกนะ
มันราคามันดีมากเลยนะครับโลละ70เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงเหมือนกันนี่เดี๋ยวผมไปหาเก็บตามหนองน้ำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหนองน้ำที่ผมจะไปเก็บนะครับนี่แหละอยู่ข้างบ้านตานี่แหละ ตรงนู้นคนตกเบ็ดเยอะนะครับนู่นเนี่ยนู่นนะครับนู่นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเก็บตามฝั่งนะครับเก็บตามฝั่ง ไปเรื่อยนะครับไข่หอยเชอรี่เหมือนกันนี่ครับ อันไหนที่ตาเลี้ยงอันนี้เป็นห
หอยโข่ง
อยโข่ง
แต่ว่ามันให้ผลผลิตไม่ดี
อ๋อหอยโข่ง
แต่มันราคาแพงก็จริงแต่ปีหนึ่งมันได้ทีเดียว
อ๋อปีหนึ่งได้ มันออกไม่บ่อยใช่ไหม
ออกทีเดียว
ออกทีเดียวเอ้าแล้วหอยเชอรี่มันออกเกือบทุกวันนี่
ออกทุกวัน
โอ้ ผมเลี้ยงหอยเชอรี่ดีกว่าครับแต่ไง
หอยเชอรี่70อันนั้นไอหอยโข่ง150แต่หอยมันจะสู้ไม่ได้คือมัน
นี่ครับ
ปีหนึ่งมันมีทีเดียว
มีลูกอยู่นะครับก็มีลูกอยู่เนาะนี่ครับนี่ครับตามขอบขอบ
อันนี้
นิดเดียวนะ
นั่นกูสอนดู
ไหนลูกมัน โอ
นี่ไงไหม
้ นี่ครับนี่ครับ
ลูกมัน
เห็นแล้วลูกมันนี่
มันไงลูกมัน
นี่นะครับลูกหอยนะครับลูกหอยหอยโคง
แต่ว่ามันนาน
โอ้นี่ครับ สระแกก็เป็นบ่อซีเมนต์นะครับปล่อยตาใช้น้ำอะไรครับ
ก็น้ำบาดาลนี่แหละ
ใช้น้ำบาดาลนะครับเหมาะกับการเลี้ยงหอยมากที่สุดนะครับถ้าเป็นน้ำประปาเขาอยู่ไม่ได้เนาะ
เนี่ยไอตัวนี้เอามาวานไข่แล้วมาวานมาใส่วานหกตัว
ฮะ
มาใส่วานหกตัวไข่แล้ว
อ่ะ
เนี่ยนะ
โอ้นู่นนะครับสีชมพูนู่นนะครับนู่นนะครับ
เอามาวานหกตัวไข่เลย
นู่นนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ
มันเริ่มไข่แล้ว
ตาเอาหอยเชอรี่มาลองปล่อยในนี้ใช่ไหม
หกตัวเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ6 ตัวโอ้นั่นก็ไข่เป็นพันแล้วนะครับนั่นครับก้อนขนาดนั้นก็เป็นพันแล้วนะครับ
ไข่แล้ว แค่เอามาเมื่อวานเนี้ยไข่แล้ว
ครับโอ้
พอหกตัว
มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับหอยเชอรี่นี่ก็มีอีกนะครับนี่
นั่นแหละ แค่ลูกวานเอง
นะครับนี่ครับ
คือเนี่ยตอนมีหาเนี่ยกินไข่ทั้งวันกินไข่ตัวเดียวแหละ
อ๋อมันมีแหนมันก็กินทั้งวัน
กินทั้งวันหมดไข่ทั้งวัน
มันกินง่ายนะครับมันกินแหนกินผักบุ้งกินอะไรเนาะ
นี่แหละคือไอ้นี่เรากินดีที่สุดมันก็นิ่ม
อ๋อมันนิ่ม
ผักบุ้งมันจะกินไม่ได้มันแข็งกินแต่ใบไงแต่นี่มันกินหมดเลยนะ
อ๋อ ครับแกบอกเป็นแหน
เนี่ยเป็นสลายนะ
ไอแหนทั่วไปแล้วก็มีสลายทองใช่ไหม
สลายทองสลายธรรมดาเนี่ยสลายเป็นปลูกเนี่ย
โอ้ยสลายธรรมดาใช่ไหม โอ้ครับ
เทใส่
มัน
เนี่ย
โอ้ยนี่มันไม่ต้องมีดินใช่ไหม
ไม่ต้องมีดิน
แต่มันแตกไปของมันเอง
ใส่มาเลย
อ๋อมันแตกเองของมันมันก็เป็นอาหารของหอยเชอรี่นะครับก็เท่ากับว่าเป็นการเลี้ยงหอยแบบธรรมชาตินะเนาะ
ธรรมดา
ไม่มีสารเคมีนะครับ ถ้าไปอยู่ในนาข้าวอาจบางพื้นที่เขาอาจจะใช้พวกยาฆ่าหญ้าอะไรมันลงไปในน้ำเลยเนาะ เราก็อาจจะเจือปนมากับหอยได้นะครับแต่มันคงจะตายไปก่อนนะมั้งเนาะแต่ทีนี้คือตอนนี้มันมาเข้าสู่วัฏจักรของการเลี้ยงแล้วเนาะตาเนาะคนก็นิยมเลี้ยงกันเยอะนะ
เดี๋ยวนี้มองข้ามไม่ได้แล้ว
มองข้ามมาได้แล้วแกบอกโลละ70แกต้องรีบแล้วครับต้องรีบทำแล้วเนี่ยครับ
แพงกว่าไก่
นี่ครับมาเจอแกกำลังนั่ง กำลังเก็บไข่อยู่พอดีเนี่ยครับก็ วิธีการนะครับก็ไปเก็บมาแล้วก็มาปล่อย ในตะกร้านะครับก็ ทำเป็นแพ
ไข่ฟัก
ด้วยขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ
ถ้ามันถึงน้ำมันจะร่วนไข่ร่วนมันต้องให้ลอยอยู่
นี่ครับ มันต้องลอยอยู่บน บนน้ำแล้วครับแล้วถึงเวลามันจะร่วงลงของมันเองเนาะตาเนาะ
ลงเองมัน
นี่ครับมันเยอะเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ
จะเป็นล้านแล้วตำรวจ
โอ้โหถ้าเป็นล้านนี่เอาแค่ตัวละ50 ตังค์เนาะตาก็น่าจะมีเงินหลายอยู่มั้ง <laughs> หอยเชอรี่มันตัวมันใหญ่นะน้ำหนักมันก็เยอะนะครับ
ใหญ่
นี่ครับแกก็อนุบาลของแกอย่างนี้นะครับอันนี้ปิดไว้เพื่อไม่ให้อะไรมากินใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ว่าให้แสงแดดลำไรอยู่
อ๋อ ให้แสงลำไร
ตอนช่วงนี้มันร้อนมันจะไข่มันจะแห้งก่อน
ครับ โอ้นี่ครับ
มันจะสุกก่อนนะ
ตาไปเก็บอีกไหมนี่พอแล้ว
พอแล้ว
วันนี้พอแค่นี้ก่อนแกบอกพอแค่นี้ก่อนแล้วลองไปดูสระของตาอีกแป๊บหนึ่งครับนี่ครับ
เขาจะจับให้ดู
นี่นะครับหอยของแกอยู่ตามนี่โอ้ลอยเต็มเลยนะครับ
ทำไปไหนก็เจอ
นี่ครับ ถ้ามีคลองแบบนี้นะครับปล่อยเลยนะครับเลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับหอยเชอรี่ตัวนี้ราคากำลังมาดีโอ้นี่เดี๋ยวผมดูตาไหนยกลงขึ้นมาดูนี่เลยครับตัวถือว่า
ไหนก็เจอ อ้วนเลยเนี่ยเดี๋ยว
มัน ไหน จับยาก
เห็นไหม
นี่ครับ
เนื้อล้น
สังเกตถ้าว่าหอยเชอรี่ถ้ามันอ้วนนะครับ
เนื้อล้นกระดองไง
ปากตัวนี้มันจะปิดไม่มิดเนาะ
เนื้อมันมา
มันล้นนะครับในตานี่นะครับนี่ครับเนื้อมันล้นออกมานะครับอันนี้คืออ้วนสมบูรณ์จริงๆนะครับเนี่ยครับ
เนี่ย อ้วน
นี่ครับตัวนี้ก็
แต่ตอนนี้เขาก็พอขายได้แต่เขาขายได้
เนี่ยไซส์นี้ได้ขายแล้วนะครับแต่แกตอนนี้แกกำลังจะขยายพันธุ์นะครับนู่นนะครับเห็นไหมครับนู่นนะครับไข่ทั้งนั้นเลยนะครับไข่นะครับ
ตรงนั้นก็มีตรงนั้นก็มี จากนั้นก็มี
มันมีสองเพศเนาะตาเนาะ
ไม่ก็อันนี้ไม่รู้นะแต่ว่า
ตา ม
แต่ดูไม่ออกว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ย่
ัน นี ครับนี่ครับ
เนื้อล้นเลย
นี่เนื้อล้นเลยนะครับโอ้โหอ้วนๆเลยโอ้
แต่ว่าดูไม่ออกเราตัวไหนตัวผู้ตัวเมียรู้แต่ว่ามันไข่
โอ้แกรู้แล้วว่ามันไข่นะครับเอาง่ายๆผมก็รู้ว่ามันไข่เลย
ลองศึกษาดูรู้
<laughs> ครับ นู่นนะครับลอยเต็มไปหมดเลยนะครับหอยแกนู่นนะครับ นู่นนะครับนู่นครับ ตรงนี้ก็มีนะครับนู่นนะครับ นู่น มีหมดเลยนะครับประมาณลึกประมาณเมตรครึ่ง นะครับกว้างสัก2 เมตรได้เนาะตาเนาะ
2 เมตร
2 เมตร
ยาวประมาณ6 เมตร6 เมตร
ยาว6 เมตรนะโอ้ยาวนู่น6 เมตร ขุดเองนะครับขุดเองด้วยจอบเนี่ยครับแกใจรักจริงนะครับสำหรับเกษตรผสมผสานของแกนะครับก็เป็นคลิป แบบวิถีบ้านๆนะครับก็ เลี้ยงหอยเชอรี่เนาะตาเนาะ เดี๋ยวมันออกได้เยอะเดี๋ยวทำกระชังลงเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีนึงได้เอากระชังลงตรงไหน
ที่สระนู้นแหละ
อ๋อแกจะไปลงสระทางฝั่งที่ผมจะไปจับหอยนะครับใกล้ๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณตาดวงนะครับพามาดูวิธีการ เก็บหอยเชอรี่จาก คลองนะครับคลองข้างบ้านนี่แหละครับแล้วก็มาเลี้ยงมาอนุบาลไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไปในนี้โดยตรงนะครับมันเสี่ยงกับการตายเยอะเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติ มันคือ
เพราะว่า
แม่มันกิน
ที่เห็นเมื่อกี้นะครับมันเป็นเม็ดใสๆนิดเดียวเองเท่ากับไอ้เม็ดสาคูนะเนาะ เม็ดสาคูเล็กๆเนี่ย นี่นะครับมันเล็กมากนะครับก็เลยแกเลยใช้วิธีการเก็บไปอนุบาลนะครับเก็บไปอนุบาล ใน บ่อปูนนะครับแล้วก็แกจะมาปล่อยในกระชังอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเนาะเก็บจากคลองข้างบ้านไม่ต้องไปซื้อพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ก็ราคาพอสมควรเนาะ เห็นว่าไข่ที่เขาขายเป็นท่อนประมาณเนี้ยครับก็เป็นราคา10 บาท5 บาท10 บาทแล้วแต่พื้นที่นะครับ
หาตามธรรมชาติได้
ตอนนี้ เป็นบางพื้นที่นะครับที่หาตามธรรมชาติได้ก็เอาไปเพาะพันธุ์กันดูนะครับก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของจักรกินเที่ยวทางเกษตรนะครับ ก็ต้องขอบคุณตาดวงครับตาดวงขอบคุณมากครับ ที่มาแนะนำวิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับนี่ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อยากจะรู้วิ่งอยู่นี่นะจะอยู่
อ๋ออยู่เนี่ยเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง มันตาก็ปล่อยไว้อย่างนี้ คือมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพวกนกพวกอะไรมากินใช่ไหม
นกมันก็มาคาบกินจากรากมันเป็นของแม่ปลาเปลือก
โอ้ที่เปลือกมันลอยๆขึ้นมาตามฝั่งนี่ก็นกนะครับ